เอ๊ะแต่คุณพีทก็มาหาหมอเรื่องเจ็บคอบ่อยมากเลยนะปีนี้แล้วคุณพีทปีนี้เจ็บคอไป เจ็ดแปด ครั้งแล้วนะตรวจแล้วคุณพีทอ่ะทอนซิลโตแล้วหมอเห็นคุณพีทมีนิ่วทอนซิลด้วยอ่ากินข้าวต้มสักอาทิตย์หนึ่งอ่าวันเดียวกลับบ้านก็เยอะ
วันเดียวกลับบ้านได้เลยไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
วันเดียวกลับบ้านได้แต่เอาจริงๆเนี่ยคนไข้กลับบ้านไปเขาก็ไม่ต้มข้าวกินแล้วนะเขาก็สั่งแกร็บกินข้าวสวยกันละ
โอ้วันนี้เราก็อยู่กันที่แผนกหูคอจมูกนะครับจริงๆคือเจ็บคอมานี่แหละน่าจะแบบประชุมเยอะไม่ก็ไลฟ์เยอะไปเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันไปตรวจว่าวันนี้เป็นอะไรนะ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ็บคอมากช่วงนี้ครับ
อ๋อครับครับ
น่าจะพูดเยอะหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คุณพีทเจ็บคอมากี่วันแล้วครับ
น่าจะสักสองสามวันครับ
สองสามวันเลยเนาะแล้วยังไม่ได้กินยามาเลยใช่ไหมครับเอ๊ะแต่คุณพีทก็มาหาหมอเรื่องเจ็บคอบ่อยมากเลยนะปีนี้
ยังครับ ใช่คราวที่แล้วก็เจ็บคอ
กินยากันไปหลายรอบแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วช่วงนี้คุณพีทเวลาแบบสมมติเวลาคุยคุยอยู่หรือว่าไอแรงๆนี่ยังมีก้อนเนื้อเหลืองๆหลุดออกมาอยู่ไหมครับ
ช่วงนี้ไม่มีแล้วครับ
แต่เหมือนเคยเคยมีอยู่ช่วงแรกๆที่มาหาหมอเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
รอบก่อนๆเนี่ยหมอตรวจแล้วคุณพีทน่ะทอนซิลโตแล้วหมอเห็นคุณพีทมีนิ่วทอนซิลด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้หมอขอเช็คดูนิดนึงว่าเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ
นิ่วทอนซิลยังมีอยู่นะครับคุณพีทฝังอยู่ทั้งสองข้างเลยสีเหลืองๆเดี๋ยวหมอขออนุญาตส่องกล้องนิดนึงนะครับ โอ้คุณพีทดูสิคือทอนซิลคนเราเนี่ยปกติเนี่ยอ่ะมันก็อาจจะโตได้นะแต่ว่าคือเขาแบ่งเป็นแบบ สามสี่ ระดับนะครับ
ครับ
คุณพีทนี่โตระดับสามแล้วแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีนิ่วทอนซิลฝังอยู่ทั้งสองข้างเนี่ยนะมีทั้งแบบตื้นแล้วก็แบบลึกใช่ไหมครับแล้วคุณพีทปีนี้เจ็บคอไป
ครับ
เจ็ดแปด ครั้งแล้วนะ
ครับ
คือสมมุติคนเราเจ็บคอครั้งนึงเนี่ยมันควรมีภูมิต้านทานไปสัก สามสี่ เดือนแต่ใครที่โอ้ปีนึงเจ็บคอ หกเจ็ด ครั้งเนี่ยแต่ว่าเจ็บปีละ สามสี่ ครั้งจะเป็นอย่างนี้อยู่ทุกปีอย่างเงี้ยแล้วมาตรวจดูนะมีทอนซิลโตนี่ก็เป็นหนึ่งในข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดทอนซิลแล้วก็อีกข้อหนึ่งซึ่งคนกรุงเทพเจอกันเยอะอ่าหนึ่งก็คือการที่มีนิ่วทอนซิลติดอยู่ในคอเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่สุขสบายคล้ายๆเวลาคนก้างปลาติดคอเนาะ
ครับ
สองก็คือในบางคนอาจจะทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะเป็นปัญหาต่อการเข้าสังคมแล้วก็บางคนก็ไม่สบายใจที่จะมีอ๋อมีก้อนเหลืองๆหลุดออกมาทุกเช้าก็จะเข้ามาปรึกษาเรื่องผ่าตัดทอนซิลส่วนข้อบ่งชี้อื่นๆซึ่งก็เจอได้บ้างประปรายเช่นกลัวเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วบางคนที่ทอนซิลโตเยอะๆนอนกรนอย่างเงี้ยอาจตัดออกก็จะช่วยได้
อ๋อ
นะครับตอนนี้ที่ World Medical นะครับหมอประวีนเนี่ยผ่าตัดตอนนี้หมอตัดทอนซิลออกด้วยเลเซอร์นะซึ่งเท่าที่ทำมาเนี่ยคนไข้แบบอ่าวันเดียวกลับบ้านก็เยอะ
วันเดียวกลับบ้านได้เลยไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
วันเดียวกลับบ้านได้อ่านอนคืนเดียวนอนคืนเดียวใช่ไหมแบบ
นอนคืนเดียว นอนหนึ่งคืนนะครับ
คือประเทศคือผ่าทอนซิลมันต้องอ้าปากคนคนไข้แบบสักชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ยังทนอ้าปากไม่ไหวเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องให้สลบนะครับแล้วก็อ่ากฎหมายประเทศไทยถ้าสลบเนี่ยอย่างน้อยก็ควรนอนสังเกตอาการในโรงพยาบาลหนึ่งคืนเนาะ
ครับ ครับ
ก็มีคนไข้หลายท่านที่อ่ะวันรุ่งขึ้นกลับบ้านไปเลยถ้าแบบแต่จริงๆเนี่ยสามารถนอนพักในโรงพยาบาลได้ หนึ่งถึงสาม คืนถ้ารีบเนี่ยคืนแรกก็กลับบ้านได้เลยเนาะแล้วการตัดแต่งขอบแผลด้วยเลเซอร์เนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนอาจจะใช้ลวดหรือใช้มีดนะครับมันก็จะมันจะมีเลือดออกเยอะนะแต่ถ้าใช้เลเซอร์เนี่ยมันก็ตัดไปด้วยแล้วก็ซีลห้ามเลือดไปด้วยกลับไปกินข้าวได้เร็วกลับไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น
ครับ แล้วเรื่องเรื่องเจ็บคอ
อ๋อ
จะจะเป็นซ้ำ
เจ็บคออย่างเงี้ยคือหนึ่งนิ้วทอนซิลเนี่ยโอกาสกลับเป็นซ้ำน้อยมาก
ไหมครับ น้อยมาก
น้อยมากคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าการผ่าทางหูคอจมูกเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถตัดอวัยวะนั้นทิ้งไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนอ่ะ
อืมอืม
ต่อมทอนซิลเนี่ยจริงๆเนี่ยทอนซิลนะคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าทอนซิลเนี่ยมันมีโคนลิ้นด้วย
ครับ
ก็มีทอนซิลอยู่แล้วลึกๆในกล่องเสียงก็มีทอนซิลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีนิ่วทอนซิลเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะแล้วสองเรื่องเจ็บคอนะครับตัดทอนซิลออกยังเจ็บคอได้เพราะเราไม่ได้ตัดคอ
แล้วจริงๆอาการหลังจากผ่าตัดถ้าสมมติว่าผมผ่าตัดอย่างเงี้ยครับมันจะดีขึ้นแค่ไหนเรื่องเจ็บคออะไรเงี้ยครับ
นะครับ ก็ประมาณสามวันก็กลับไปกินข้าวสวยได้ละ
อ๋อก็คือสามวันแรกต้องกินอะไรที่เป็นน้ำ
อ่าก็
ก่อน
วันแรกๆก็กินน้ำวันหลังๆก็อาจจะเป็นกินข้าวต้มเป็นโจ๊ก
ครับ
แต่เท่าที่จริงๆหมอก็แบบคนไข้บอกว่าบอกคนไข้ว่าอ่ากินข้าวต้มสักอาทิตย์หนึ่งแต่เอาจริงๆเนี่ยคนไข้กลับบ้านไปเขาก็ไม่ต้มข้าวกินแล้วนะเขาก็สั่งแก๊ปกินข้าวสวยกันละอ่าเท่าที่หมอถามคนไข้ดูก็คือประมาณสามวันก็กลับไปกินข้าวสวยได้แล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าถามหมอนะหมออยากขอสักอาทิตย์หนึ่งให้กินข้าวต้มแต่ส่วนใหญ่พอถ้าอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมหมอก็จะสั่งได้อะวันที่หนึ่งข้าวต้มวันที่หนึ่งโจ๊กวันที่หนึ่งซุปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับไปบ้านหมอไม่รู้จะไปคุมยังไงแล้วนะคนไข้ก็บอกว่าประมาณสามวันก็กลับไปกินข้าวสวยได้แล้วล่ะ
ครับ
จริงๆผ่าทอนซิลเนี่ยเราไม่ได้ไปยุ่งกับเส้นเสียงเลยนะเอาอย่างนี้แล้วการผ่าตัดเสร็จเนี่ยสมมติหมอผ่าบ่ายโมงนะสี่โมงเสร็จใช่ไหมทุ่มสองทุ่มเนี่ยญาติมาเยี่ยมละ โอ้ก็คุยกันสนุกละใช่คุยกันได้ปกติแล้วก็ญาติก็สั่งพิซซ่ามากินใช่ไหมก็มายั่วคนไข้
คุยได้ปกติแล้ว อ่า ครับ โอเคครับก็ใครมีปัญหาเรื่องเจ็บคอเนาะเรื้อรังไม่หายสักทีเป็นเป็นหายหายกินยาก็เป็นอีกอะไรเงี้ยมาปรึกษาอาจารย์ได้อยู่ตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ
อ๋อแต่ถ้ามาช่วงเช้าได้ก็ดีนะครับเพราะว่าตอนบ่ายนี้ หมอคิวผ่าตัดมีเกือบทุกวันนะครับ
โอเค
เดี๋ยวมาช่วงบ่ายอาจจะไม่เจอ
มาช่วงเช้านะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นคอนแทคไว้ให้นะ ถ้าใครสนใจนะ มาปรึกษาได้นะครับ